สิงห์บลูเชลซีได้ไฟเขียวเจรจาเอนโซมาเรสกาคาดเซ็นสัญญาเร็วๆนี้ แฟนบอลเชลซีกำลังจะได้ผู้จัดการทีมเข้ามารับตำแหน่งแทนมาริซิโอโปเชตติโนแล้ว ซึ่งล่าสุดเลสเตอร์ก็ได้ไฟเขียวให้สิงห์บลูเจรจากับเอนโซมาเรสกากุนซือเลือดอิตาลีคนเก่ง เอนโซมาเรสกาในวัย 44 ปี เพิ่งเข้ามาคุมทัพเลสเตอร์ซิตี้เมื่อช่วงต้นฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ที่ผ่านมา แต่ก็สามารถพาทีมกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง ในฐานะแชมป์ของศึกแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จตั้งแต่ปีแรก เราน่าจะได้เห็นเอนโซมาเรสกาเข้าคุมทัพสิงห์บลูเร็วๆนี้ เพราะมีข่าวว่าทั้งสองฝ่ายกำลังคุยเรื่องสัญญาที่คาดว่าน่าจะตกลงสัญญากันอย่างน้อย 5 ปี และเลสเตอร์เองก็จะได้รับค่าชดเชยในการย้ายทีม ซึ่งน่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้ คีแรนแมคเคนนาเคยถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะเขาเพิ่งพาอิปสวิชทาวน์เลื่อนชั้นขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ตามหลังเลสเตอร์ซิตี้แชมป์แชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลที่ผ่านมา ขณะเดียวกันผลงานของโทมัสแฟรงก์กับเบรนท์ฟอร์ดก็เข้าตาบอร์ดบริหารด้วยเหมือนกัน กระบวนการคัดเลือกตัวแทนของมอริซิโอโปเชตติโนดำเนินการโดยลอเรนสจวตและพรวินสแตนลีย์ผู้อำนวยการร่วมฝ่ายกีฬา แต่สุดท้ายแล้วเอนโซมาเรสกาอดีตผู้ช่วยผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็กลายเป็นตัวเต็งที่จะเข้ามาคุมทัพคนใหม่ของสิงห์บลู ถ้าทุกอย่างเรียบร้อย เอนโซมาเรสกาจะกลายเป็นกุนซือคนที่ 6 นับตั้งแต่ท็อดโบลี่และกลุ่มทุนคลิเล่แคปิตอลเลตเข้าเทคโอเวอร์สโมสรเมื่อปี 2022 ย้อนไปเมื่อเดือนกันยายนปีเดียวกัน โทมัสทูเคิลก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งโดยเจ้าของใหม่ ต่อมาก็เป็นแกรมพอตเตอร์ที่ถูกปลดออกจากตำแหน่งในเดือนเมษายนปี 2023 บรูโน่ซันตอและแฟรงค์แลมพาร์ดเคยรับหน้าที่กุนซือชั่วคราว ก่อนที่มาริซิโอโปเชตติโนจะเข้ามาคุมทัพในเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้ว แต่ล่าสุดโค้ชชาวอาร์เจนตินารายนี้ก็ต้องโบกมือลาสิงห์บลูไปอีกคน หลังจากพาทีมจบอันดับ 6 ในพรีเมียร์ลีก และคว้าตั๋วไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จ ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามข่าวสารฟุตบอลใหม่ๆได้ในคลิปหน้าครับ